มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้จัดการธกสชี้แจง ป้าถูกสวมสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือค่ะ สำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ที่ทางรัฐบาลนั้นช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด เป็นการโอนเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีทำให้เกิดปัญหาสับสนว่าระบบจะโอนเงินเข้าบัญชีไหน จนเกิดความเข้าใจผิดว่าถูกสวมสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเช่นเดียวกับนางลัดดาสมบูรณ์ ชาวประมงคลองใหญ่นะคะ เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองตราด และเข้าพบนายธราทิพย์สุรรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาตราดนะคะ อ้างว่าชื่อตนเองถูกสวมสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน ห้าพัน บาท เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ความคืบหน้านะคะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ แปด มิถุนายนนี้ นางลัดดาสมบูรณ์อายุ ห้าสิบ ปี ชาวประมงคลองใหญ่นะคะ เดินทางมาเปิดบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเล่มใหม่ เพื่อรับเงินช่วยเหลือเกษตรกร ห้าพัน บาท หลังจากที่นายณราทิพย์ไปตรวจสอบบัญชีนางลัดดาพบว่าเป็นเพียงการหลงลืมเท่านั้น ไม่มีใครสวมสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือค่ะ นายธราทิพย์กล่าวว่าหลังจากเกิดเรื่องราวนี้ ได้ตรวจสอบชื่อของนางลัดดาสมบูรณ์และพบว่านางลัดดานั้นเปิดบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาห้วยแถลงจริงเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ห้าแปด นะคะ จึงให้ทางสาขาห้วยแถลงส่งเอกสารการเปิดบัญชีทั้งหมดมาให้สาขาตราด เพื่อให้นางลัดดาตรวจสอบทั้งชื่อ ทั้งบัตรประชาชนรวมไปถึงลายมือเซ็นชื่อของตัวเองด้วยค่ะ เมื่อนางลัดดาตรวจสอบแล้วก็ยอมรับว่าทั้งหมดเป็นของตนจริงนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าเคยเปิดบัญชีไว้ที่สาขาและไม่มีการสวมสิทธิ์รับเงินช่วยเหลืออย่างใดนะคะ แต่เกิดจากความเข้าใจผิดแล้วก็ลืมว่าเคยเปิดบัญชีเอาไว้ค่ะ กระบวนการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกร ห้าพัน บาท เป็นกระบวนการที่อำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าธกสสาขาตราดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเกษตรกร และที่ผ่านมาหากมีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรจากภาครัฐนั้นจะโอนเงินเข้าบัญชีธกส เพื่อง่ายต่อการจัดการค่ะ ซึ่งนางรัตดาเองก็เป็นเกษตรกรภาคประมงเช่นเดียวกันค่ะ และได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือ ห้าพัน บาทอยู่แล้ว โดยไม่ต้องไปลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือ และเงินก็โอนเข้าบัญชีของนางรัตดาสมบูรณ์ตามที่เคยเปิดไว้แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สาขาห้วยแถลงตามอัตโนมัติค่ะ ด้านนางลัดดากล่าวทั้งหัวเราะนะคะว่าตนจำไม่ได้ว่าเคยเปิดบัญชีไว้ที่จังหวัดนครราชสีมา แต่ยอมรับว่าเมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก่อนที่จะกลับมาทำประมงที่จังหวัดตราดค่ะ โดยลืมไปว่าเปิดบัญชีธนาคารไว้ที่จังหวัดนครราชสีมาจริงค่ะ และเมื่อรัฐบาลมีโครงการช่วยเหลือเงิน ห้าพัน บาทตนเอง จึงให้เพื่อนร่วมงานช่วยลงทะเบียนให้แต่ปรากฏว่ากลับลงทะเบียนรับสิทธิ์ไม่ได้แถมยังมีเงินโอนเข้าบัญชีแล้วด้วยค่ะ ทำให้ตนเองแล้วก็ญาติพี่น้องต่างตกใจคิดว่าถูกสวมสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ นำหลักฐานทั้งหมดมาขอความชัดเจน กับทางธนาคารเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาค่ะ และวันนี้ทราบเรื่องทุกอย่างแล้วว่าไม่มีใครสวมสิทธิ์ตนเองนะคะ แต่เป็นเพียงการเข้าใจผิด และความหลงลืมของตนเองเท่านั้นค่ะ ซึ่งต้องขอขอบคุณทางธนาคารธกสสาขาตราดนะคะ ที่ช่วยเหลือในเรื่องนี้ค่ะ ทางนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ